เป็นสีฟ้าหรือสีชมพูครับผม
เขาล็อกหรือเปล่าเนี่ยใคร
ไม่ล็อก
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ไม่ล็อกไม่ล็อก
ไม่ล็อก
ไม่ล็อกไม่ล็อกอันนี้ใสๆเลยใสๆเลย
ถ้าหมากได้สีไหนอ่ะพี่โป๊ปก็ได้อีกสีหนึ่ง
อ่า
อยากอยู่กับใคร
โอเค เอาแสดงว่าผมก็มีสิทธิ์อยู่กับณเดชน์นี้เหรอ
มีสิทธิ์
ถูกต้อง
ใช่
คุณอยากอยู่ด้วยกันไหม
คุณมีสิทธิ์อยู่ด้วยกัน
ไม่อะ
ไม่
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เขาบอกว่าอยากอยู่กับคุณนะ
อยากอยู่กับใครหมากถ้าเลือกได้เราอยากโตเป็นคนเก่ง
ถ้าเกิดพูดถึงแบบนิสัยใจคอที่เรารู้จักกันมาเราจะเลือกใคร
อ่า
<laughs> โอเคไม่เป็นไรมันอาจจะเล็กไป
วันนี้ได้ปรึกษาคู่หมั้นของคุณไหมว่าก่อนมาวันนี้คุณบอกว่าเอาสีม่วงหรือเหลือง
เดี๋ยวโทรถามเลยดีกว่า
เอ๊
นี่ไม่มี
เสียเวลา
ไม่มีลดละด้วยนะเนี่ย เพิ่มเติมสู้
สู้ขยี้ความหวาน
มาคุณคนจริงคนเดียวเลย
อ้าว
เลยเพราะว่า
ถ้าคุณได้สีไหนคุณโป๊ปได้อีกสีหนึ่ง
คุณได้เลือก คุณจะฟังแบบเด่นคุณไหมเด่นคุณก็ฟังนะ <laughs> แต่อย่าไปเลียนแบบมันเลย
อย่าเดี๋ยวป้งปังป้งปังพร้อมไหมครับคุณหมากขอให้ได้